ยอร่อยเลยมะม่วงสุก อายุเยอะแล้วต้องกินข้าวกับผลไม้ เมื่อก่อนเราก็กินไม่เป็นนะแย่เลยเมื่อคืนนี่เพื่อน ไปหาใครไม่ได้ดีนะที่ฉันหลับไปก่อนเหนื่อยมากอ๋อเหรอ หลับไปค่ะมาคุยกันเฉยๆค่ะคุยทักทาย กันเนาะว่า อยู่ดีมีสุขไหมเนาะจ้ะมาทักมาทายกันใจหน่อยว่าเป็นกันไปหมดเลยนึกว่าเป็นแต่เราคนเดียว วันนี้ก็เลยไม่ได้งานเลยเพื่อนตักมาเลยเนี่ย เห็นเขาตักผลไม้มั่งตักไอ้ ฮะ ว่า
แก๊สมาส่ง
โอ้ยโดนกันไปสี่เครื่องโดนหมดเลยอ่ะ น้องสแตมยังเข้าไม่ได้เลย โดน22 นาฬิกา กินข้าวกับมะม่วงสุกจ้าโอ้ยเลย ไอ้ ล้างบ้านอย่างเดียวเลยวันนี้ไม่ได้งานเลยไอ้ คลิปเดือนเนี้ย ประกอบการดีไหมเดือนนี้ ขอบคุณนะคะมาให้เครื่องก็โดน2 เครื่องเลย สุดท้ายเลยต้องมาสมัครใหม่เลย สมัครใหม่ อีกเครื่องหนึ่งสมัครใหม่เลย ทานข้าวทานปลากันหรือยังเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ session หมดอายุ session หมดอายุโอ้ย มาคุยกันเฉยๆค่ะคุยทักทาย กันเนาะว่า อยู่ดีมีสุขไหมเนาะจ้ะมาทักมาทายกันเราก็เห็นแต่พ่อกับแม่กินเนาะก็บอกโอ้ยกินข้าวกับผลไม้มันอร่อยตรงไหนเนาะก็ว่าเงี้ย พอ อายุย่าง60แล้วก็ไม่เดือนเนี้ย ประกอบการดีไหมเดือนนี้ ขอบคุณนะคะมาให้ ร้านซ่อมอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนประกอบการดีไหม โอ้มันเป็นอะไรที่ เป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนะเนี่ย นั่งไม่ถนัด เพิ่งไอ้นี่เสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งล้างบ้านเสร็จแล้วก็เข้ามาใน มาเสร็จมืดๆไม่เสร็จดีหรอกเหลือนิดนึง ฝุ่นมันเยอะฝุ่นเยอะมากในกรุงเทพเนี่ย เนาะ ไอจอดรถไว้ล้างเลย น้องสแตมน้องที่ดารัตน่ะยังเข้าไม่ได้เลย <laughs> โดน22เราโดนตีหนึ่ง เคิร์ฟก็ไม่ได้ส่งไปคลิปเดียวเอง ส่งไปคลิปเดียวไม่ได้ส่งเลยไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ส่งอะไรให้กำลังใจค่ะ ก็ คุยกันสนุกสนานค่ะไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ คุณ <laughs> แม่ปานีบอกดีนะที่หลับไปก่อนบอก <laughs> ทำผิดสวัสดีค่ะคุณน้อยพี่บูลเด้อ ใช่ใช่คุณน้อยพี่บูลเด้อสวัสดี มาเสร็จมืดๆไม่เสร็จดีหรอกเหลือนิดนึง ฝุ่นมันเยอะฝุ่นเยอะมากในกรุงเทพเนี่ย เนาะ ไอจอดรถไว้ล้าง ผ่านไปผ่านมาให้กำลังใจกันเด้อ เลยอ่ะโดนไปเลยเข้าไม่ได้เลย เข้าได้เครื่องเดียวเครื่องเดียวก็คือเครื่องไอ้ บอกไอ้คุณปานีบอกดีนะสิหลับไปแล้ว ดูอะไรอะไรก็ไม่ได้เลยใช่เพื่อนใช่ดูอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ เครื่องที่แบบว่า เป็นอะไรนะเป็นฝาแฝดกันเนี่ยเป็นฝาแฝดกันก็โดนไปเลยเคิร์ฟก็ไม่ได้ส่งไปคลิปเดียวเอง ส่งไปคลิปเดียวไม่ได้ส่งเลยไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ส่งอะไรอ่านตักมาเลยเนี่ย เห็นเขาตักผลไม้มั่งตักไอ้ ฮะ ว่า
แก๊สมาส่ง
ยังไม่ได้ขึ้นเลยมั้งนะขึ้นหรือเปล่า เพื่อนได้อะไรทานข้าวเนาะ ทำผิดตลอด เซฟชั่นหมดอายุ โอ้ย เที่ยงคืน50กว่านาทีเนี่ย นอนไม่หลับเลยเครียด เข้าไม่ได้เติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อนค่ะ ขอลงก่อนค่ะสวัสดี มีใครเหมือนแม่ชูชดาบ้างหรอ เมื่อคืนนี้ มันนี่เลยมันปิดเลยอ่ะ ปิดหมดเลย แล้วก็4เครื่องอ่ะโดนหมดเลยอ่ะ โดน โอ้ยป่วนใหญ่เลย เฟซบุ๊กล่ม จ้ะล่มเมื่อคืนเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นที่เครื่องของเราโอ้ย หมดเลยอ่ะ ใจหน่อยว่าเป็นกันไปหมดเลยนึกว่าเป็นแต่เราคนเดียว วันนี้ก็เลยไม่ได้งานเลยเพื่อ กี่โมงแล้วเนี่ย15 นาที15 นาที วัดนั้นเขาจะ ฉันอาหารพระท่านจะฉันอาหารเจ อาหารเจเนาะบอกไอ้คุณปานีบอกดีนะสิหลับไปแล้ว ดูอะไรอะไรก็ไม่ได้เลยใช่เพื่อนใช่ดูอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ เปิดค่าการมองเห็นเมื่อคืนนี้ ไอ้ โทรศัพท์มีปัญหา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยมั้งนะขึ้นหรือเปล่า เพื่อนได้อะไรทานข้าวเนาะ แกงแบบอาหารเจนะ แกงแบบอาหารเจ ทำไงดี เดี๋ยวขอลงก่อนนะคะเพื่อนๆขอลงก่อนเดี๋ยวมาขึ้นใหม่ค่ะ เดี๋ยวไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆไลฟ์สดยืนยัน ทานข้าวทานปลากันหรือยังเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ กันเลย ไอ้ ล้างบ้านอย่างเดียวเลยวันนี้ไม่ได้งานเลยไอ้ คลิปให้กำลังใจค่ะ ก็ คุยกันสนุกสนานค่ะไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะเลย ไอ้ ล้างบ้านอย่างเดียวเลยวันนี้ไม่ได้งานเลยไอ้ คลิป เครือข่ายล่มเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> อะไรของเขาไม่รู้เนาะเด็กๆก็พูดนะ เครือข่ายล่ม